ไม่มีคนบนฟ้า มีเพียงเธอและฉันใต้ฟ้าเดียวกัน
Good morning ครับพี่น้องชาวไทย Good morning ครับ ตอนนี้ผมกับปุ้ยนะครับกำลังจะไปดูไร่กัญชาเรา ถ้าหน่อยมีใครสนใจอยากไปดูนะครับว่าผม ปลูกในเมืองไทยยังไงคุณภาพที่ดีมากนะครับเรานำเมล็ดกับนำคนปลูกจากอเมริกามาเลยนะ ติดต่อมานะจะพาไปดู แต่วันนี้ครับ ไม่มีข่าวอื่นเลยในประเทศไทย ไม่มีข่าวอื่นในประเทศไทย ต้องมีข่าวอันเดียวครับ ขอให้ทุกคนนะครับพร้อมอย่าง1 2 3พูดพร้อมกัน แสดงความยินดี ให้กับพระท่านนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ประยุทธ์จันทร์โอชา ที่ได้ดำรงตำแหน่ง เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศชาติเราเป็นผู้นำของประเทศชาติเรา มา8 ปีแล้ว8 ปีวันนี้ครับ ไม่รู้ว่า เราควรจะซื้อเค้ก ชนิดไหนให้ท่านกินนะครับท่านจะได้เป่าเทียนนะ8 ปีนี่โอ้โหไม่ธรรมดานะ น่าจะเป็นนายกที่ดำรงตำแหน่งได้ยาวที่สุดคนหนึ่งเลยอ่ะใกล้เคียงกับคุณเปรมติณสูลานนท์มากนะ ยาวกว่าคุณทักษิณอีกนะ ว้าว8 ปีกับประยุทธ์จันทร์โอชา แปลว่าถ้าคุณ คลอดลูกนะ ตอนนี้ท่านประยุทธ์จันทร์โอชา มาดำรงตำแหน่งนายกครั้งแรกเนี่ย เด็กคนนั้นอ่ะ ตอนนี้อายุ8 ขวบแล้วนะ ก็ไม่เคยรู้เลยว่าประเทศไทยมีผู้นำคนอื่นยังไงหรืออะไรยังไงนะครับ แต่คำถามในใจของทุกคนเนี่ยคือว่า จริงเหรอ โอ้ จริงเหรอ8 ปีแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หมดทอมไม่รู้อะไรเลยชอบ อะไรก็ไม่รู้ดราม่าปะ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  เดี๋ยวพรุ่งนี้ประยุทธ์เขาก็หมดแล้วหมดที่8 ปีเนี่ยแหละเพราะว่า ตามรัฐธรรมนูญ นะเขียนไว้ชัดเจนลายลักษณ์อักษร ด้วยปากกาดำ ว่าไม่มีใคร ที่มีสัญชาติไทย หรือเป็นคนไทย ดำรงตำแหน่งได้มากกว่า8 ปีในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีชัดเจนมากในรัฐธรรมนูญนะงั้นทอมจะมาแสดงความยินดีทำไมต้องแสดงความเสียใจให้ท่านสิ เพราะพรุ่งนี้ท่านต้องหมดตำแหน่งแล้ว เพราะมัน8 ปีแล้ว นั่งกันอยู่ไหมครับ ใครขับรถ เราไม่ชอบบิ๊กตู่นะอาจจะ หยุดก่อนนะ เพราะเราจะบอกข่าว ที่ผมได้ยินมาจาก ผู้ใหญ่ ซุปเปอร์วงใน ซุปเปอร์วงใน ยิ่งกว่าวงในสั่งอาหารเนี่ย คุณประยุทธ์จันทร์โอชาไม่หลุดครับพรุ่งนี้ ของขวัญ ที่ ศาลรัฐธรรมนูญ ได้เตรียมมอบให้ท่านประยุทธ์ ในการฉลอง8 ปีนี่ข่าวที่ผมได้ยินมานะ ของการที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ก็คือให้อยู่ต่อ ให้อยู่ต่อจนกว่าครบวาระ ไปถึงเดือนมีนาเพื่อไปสู่เลือกตั้ง แต่ในกล่องของขวัญนั้นมีของขวัญ2อย่าง ที่ทางศาลรัฐธรรมนูญกำลังจะมอบให้กับท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชา นอกจากให้อยู่ต่อได้ไม่ต้องออกจากตำแหน่งนายกพรุ่งนี้ ก็คือหลังจากเลือกตั้งแล้ว ถ้าเกิดพรรคพลังประชารัฐ พรรคร่วมรัฐบาล ยังมาที่หนึ่งอยู่ ท่านประยุทธ์ก็ยังอยู่ได้ ไม่ต่ำกว่า2 ปีต่อไป นะครับไม่ต่ำกว่า2 ปีต่อไปอันนี้แน่ๆแล้วนะ แต่อาจจะมี ของขวัญอีกชิ้นหนึ่งที่เขาเตรียมให้กับท่านประยุทธ์ในการฉลองการเป็นนายกวันนี้ คือให้อยู่ต่อได้อีก4 ปีเลย อันนี้ผมอยากให้คนไทยเข้าใจนะเพราะเราต้องแฟร์นะ การตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญตอนนี้ไม่ได้หมายความว่า ท่านประยุทธ์จะเป็นนายกได้อีก4 ปีหรือ2 ปีนะ แต่จะเป็นได้จนกว่าครบวาระของการเป็นนายกรอบนี้จากการเลือกตั้งคราวที่แล้ว วาระนี้ก็จะหมดเดือนมีนา ก็มาอยู่กับคนไทยถึงวันนั้นแล้ว ว่าจะเลือกพรรคพลังประชารัฐไหม จะเลือกพรรคที่สนับสนุนท่านนายกอยู่ไหม เพราะถ้าคุณเลือกพรรคพลังประชารัฐหรือคุณเลือกพรรคที่เขาสนับสนุนท่านนายกอยู่ สิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญกำลังจะบอกหรือจะบอกวันนี้ก็คือ ท่านนายกยังเป็นนายกได้ อย่างต่ำอีก2 ปีอย่างมากอีก4 ปี นะครับงั้น การตัดสินของประเทศชาติเนี่ย ไม่ได้อยู่กับศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ อยู่กับพวกเราเดือนมีนานี้ ว่าเราจะยินดี ออกไปเลือกตั้งกัน แล้วก็ใช้คะแนนเสียง เลือก กลุ่มที่จะสนับสนุนท่านประยุทธ์หรือเปล่า เอ๊ะแต่ทอมลืมไปแล้วเหรอ ท่านนายกเขามี250คนที่สนับสนุนเขาแน่ผมไม่เถียงครับ ก็แปลว่าอะไร ก็แปลว่าคุณต้องเลือกฝ่ายที่เขาไม่สนับสนุนท่านประยุทธ์เนี่ย ให้เยอะซะจน 250 เสียงของสวเนี่ยไม่มีความหมายเลยเขาเรียกว่าแลนสไลด์ เหมือนกับที่เรื่องคุณชัชชาติได้แลนสไลด์นี่คือ logic นะครับ ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดลึก ไม่อยากให้ประยุทธ์เป็น ก็ไปเทเสียงให้กับฝ่ายที่เขาค้านประยุทธ์ ต้องเทซะจน 250 เสียงนี่ไม่มี สิทธิ์เลยนะครับ โอเค นี่คือขอแสดงความยินดี Happy Anniversary to ประยุทธ์ Happy Anniversary to ประยุทธ์ Happy Anniversary to ประยุทธ์ You've been here for 8 years นะครับ คราวนี้เรามาดูกัน เรามา มองย้อนกลับนะ ว่า 8 ปีของประยุทธ์มีอะไรดีอะไรไม่ดีบ้าง นะ จะบอกมันเลวไปหมดไม่ได้หรอกนะคนไทยเราแฟร์ๆกันหน่อย ผมจะวิเคราะห์ให้ ว่า 8 ปีที่ผ่านมามีอะไรดีอะไรไม่ดีบ้างอ่ะจะเอาดีหรือไม่ดีก่อน เน็กจะเอาดีหรือไม่ดีก่อน ประยุทธ์ 8 ปี ฮะ เอาดีก่อนนี่เขา รักประยุทธ์ครับเขาบอกเอาดีก่อน ให้แฟร์อ่ะหนึ่ง ใช่ประเทศเราสงบขึ้น อันนี้ต้องรับ รัฐบาลเนี้ยโดยการที่เขาใช้กำลัง ใช้ความขู่ ใช้ทหารใช้ตำรวจ เราต้องรับครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยได้ออกมาจาก วัฏจักรของการ ตีกันการ ประท้วงกัน นะ8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่มีคนไปนอนบนถนนราชดำริราชดำเนิน นะคนไทยไม่ออกไป ตบตีกันทะเลาะกันบนถนนแล้ว เข้าใจอะไรคนก็บอกว่าก็แน่นอนสิ ก็พวกเขามีอำนาจไม่ให้เราออกไปก็ไม่เถียงไงครับ ก็เขาใช้อำนาจในการเป็นรัฐบาลเนี่ยอย่างน้อยให้ประเทศไทยเนี่ยมัน สงบตรงนี้นะ ตรงในการทะเลาะกันเรื่องสี แดงสีเหลือง อันนี้เราต้องรับเราต้องแฟร์ เขาก็ทำอันนี้สำเร็จ สองที่ผมเห็นสำเร็จกับตาผมเองนะ คือเรื่องจัดระเบียบ ก็ถ้าเราไปดูตามหาดทะเลนะชายทะเล ทางถนนทางอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีขึ้นนะ อย่างน้อยประเทศก็ดูมีระเบียบขึ้นนะครับไม่ได้เลอะเทอะเละ ใครจะมาตั้งขายอะไรอะไรตรงนู้นตรงนี้ก็ทำไปได้นะอันนี้เราต้องรับว่าเขาทำอันนี้เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องสิ่ง ทะเลาะเกี่ยงกันตีกันหรือความระบบที่มันเละเทะเรื่อง รกตาเนี่ยนะเพราะอันนี้ก็ทำดีนะเราต้องรับนะครับ สาม จะด่ากันยังไงก็ได้เนี่ย เรื่องควบคุม การระบาดของโควิด เรื่องออกกฎ ของโควิด ก็น่าจะนะ ทำให้คนไทย นะครับไม่สูญเสียชีวิต นะ เหมือนกับประเทศอื่นอเมริกายุโรปเพื่อนบ้านเรา นะ อันนี้ยังไม่พูดเรื่องวัคซีนเรื่องอะไรนะเอาเรื่องกฎเกณฑ์ที่เขา ลงมาตรฐานลงมานะครับแล้วก็ได้ความร่วมมือจากคนไทยอย่างดีในการ ควบคุมมาตรฐานพวกนี้ เพราะนี่ก็สิ่งที่ดีนะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะ อันนี้เราก็ต้องไม่เถียงนะครับว่ามันใช้ได้นะ มีอะไรดี มีอะไรดีไหมนี่คิดออกไหมมีอะไรดีบ้างของประยุทธ์เนี่ย
คิดไม่ออกครับ
<laughs> ไม่บอกคิดไม่ออกคุณทอมคิดออกมา3อย่าง คิดอะไรเดี๋ยวไหนแฟร์ๆกันหน่อยสิผมคิดออกได้3อย่างเนี่ย พวกท่านคิดอะไรออกกันบ้างไหมเอาแฟร์ๆกันหน่อยนะอย่าเพิ่งด่ากันนะ มีอะไรที่คิดว่ารัฐบาลนี้ ทำแล้วมันดีมั่ง ทำแล้วมันดีมั่ง นะครับผมคิดได้3อย่างสงบเรียบร้อย กับเรื่องโควิด มีอะไรไหม เฮ้ยจริงๆผมไม่ได้ล้อเล่นนะผมอยากฟังความคิดเห็นนะ อันนี้ไม่ได้มาโจ๊กกันนะสำหรับคนที่สนับสนุนท่านประยุทธ์นะ เขาจะพูดอีกอย่างหนึ่งใช่ไหม ป้องกัน ระบบสถาบันได้อย่างดี ดูแลระบบสถาบัน ได้อย่างดี เขาจะ อ้าง 4-5 อย่างเนี่ยใช่ไหมผมคิดได้แค่นี้ มีคนอื่นคิดได้ไหม ช่วยเขียนมาหน่อยนะถ้าใครคิดได้นะอยากรู้ความคิดเห็น เพราะอย่าลืมนะครับ ของผมเวลาพูดออกไปเนี่ยมีคนรัฐบาลก็ดูนะมันจะได้เป็นกระจกสะท้อนให้ท่านเห็น ว่าท่านทำอะไรดีหรือไม่ดีมั่ง มาเรื่องเลวมั่งเหนือ ตกลงอะไรที่ไม่ดี สิทธิมนุษยชนของคนไทย ลดลงไปเยอะ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะออกไปประท้วง นะไม่มีสิทธิ์ที่จะต่อว่าสิ่งที่เราเห็นว่ามันไม่ดีกับรัฐบาลนี้อันนี้ชัดเจนมากอันนี้ไม่ดี อันนี้ใช้อำนาจในทางผิด นะครับ สองก็เราก็เห็นแล้วนะเรื่องโควิดเองเนี่ย คุมได้ดีแต่ ก็มีการที่มึนๆกันเยอะมากทำให้ประเทศชาติเราเนี่ยปั่นป่วน วันหนึ่งก็ปิดประเทศวันหนึ่งก็ไม่ปิดประเทศวันหนึ่งก็ใช้วัคซีนนี้วันหนึ่งก็ใช้วัคซีนนั้น นะ เรื่องความปลอดภัยผมว่าลดลงไปเยอะนะ8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยลดลงไปเยอะเลย ความรู้สึกส่วนตัวความปลอดภัย นะครับระบบรัฐที่จะมาดูแลเรา นะผมว่าระบบ ยุติธรรมของประเทศชาติก็เสื่อมไปเยอะใน8 ปีนี้ อันนี้ความเห็นคิดเห็นของผมนะ ถูกหรือไม่ถูกก็เดี๋ยวมาคิดกันนะ เศรษฐกิจไม่ต้องพูดถึง8 ปีที่ผ่านมา ก็ แย่นะครับแจก แต่ไม่ลงทุนเลย นะ ซื้อ นะแต่ไม่ลงทุนเลย นะระบบเศรษฐกิจประเทศเราตอนนี้จาก เราเคยเป็นประเทศที่ไม่ติดหนี้เยอะนะตอนนี้ติดหนี้มากเขาจะเถียงขึ้นมาว่าทอมไม่รู้ว่ามีโควิดเหรอผมไม่ได้เถียงครับ ผมไม่ได้เถียงงั้นอันนี้ก็มองดีก็ได้ นะโควิดแต่ประเทศชาติก็ยังไม่ชิบหาย แต่ปัญหาใหญ่คือมันไม่ชิบหายเพราะเราต้องไปกู้เรากู้เยอะมาก แล้วกู้มาแล้วเนี่ยไม่ได้กู้เพื่อมาลงทุน แต่กู้เพื่อมาแจกเพื่อมาจ่ายเพื่อตัวเองจะได้อยู่ในอำนาจนี้ก็ไม่ดี นะไอ้อันนี้ผมเห็นว่าไม่ดีเนี่ย นะอำนวยให้กับ พรรคพวกของตัวเองเนี่ยมันเยอะมาก กลุ่มทหารตอนนี้ซื้อของเล่นยิ่งกว่าผมตอนอายุ4 ขวบอีก เครื่องบินเรือดำน้ำ รถถัง นะไปสนามกอล์ฟไหนก็ได้ นะของที่ทหารเป็นเจ้าของอ่ะ โอ้โหไม่อยากจะว่านะปรับปรุงสนามกอล์ฟซะดีจนอันนี้ผมไม่เถียงนะนี่ผมชอบนะส่วนตัวนะ แต่เพราะมันแย่ไปหน่อยแค่นั้นเองว่า แทนที่ไปเอาเงินไป ปรับปรุงโรงเรียนให้เด็กเรียนไปปรับปรุงสนามเล่นให้เด็กเล่นได้ ปรับปรุงสวนสาธารณะให้คนออกไปออกกำลังกายได้ แต่ไปปรับปรุงสนามเล่นของตัวเองคือสนามกอล์ฟไปดูดิครับสนามกอล์ฟทหารตอนนี้ ดีหมด ดีหมด แทนที่จะเอาเงินไปให้กับประชาชน standing ของประเทศชาติเรา นะ ในสายตาของชาวโลก ประเทศโลกก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย นะนักการเมืองยิ่งใหญ่ คนนู้นคนนี้บินมาเยี่ยมสิงคโปร์บินมาเยี่ยมมาเลบินมาเยี่ยมญี่ปุ่นไม่มาเมืองไทย เพราะก็ยังมองประเทศไทยเป็นประเทศเผด็จการอยู่ นะครับการศึกษานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ ว่าระบบการศึกษาของประเทศชาติตอนนี้ แย่ลงเยอะมากแย่ลงเยอะมาก อันแน่นอนโควิดก็มีบทบาทตรงนี้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราไม่ได้เตรียมพร้อม อินเทอร์เน็ตเราก็ไม่ดีพอ ระบบการเรียนออนไลน์เราก็ไม่ได้เตรียมเลย คุณภาพของอาจารย์เราก็ไม่ได้ปรับปรุงเลยเป็นสิ่งที่รัฐบาลนี่ควรจะทำนะเพื่อสร้างอนาคตให้กับประเทศชาติ อะไรที่ไม่ดีนะ สำหรับผมนะก็กลับมาตรงนี้ อันเดียวเลยที่ผมเห็นว่าเป็น failure 8 ปีเป็นการล้มเหลวของ8 ปีที่เยอะที่สุดคืออะไร สร้างให้คนไทยกลับมารักกันไม่ได้ โดยที่นี่เป็นคำสัญญาของท่านประยุทธ์เลย ว่าผมเข้ามา เพื่อจะสร้างความสมานฉันท์ สร้างให้การแตกแยกของประเทศชาติมันลดลงไป ครบ8 ปียิ่งเลวขึ้นนะ8 ปียิ่งเลวขึ้น นะครับแล้วก็ที่น่าเสียดายที่สุดเนี่ยผมเชื่อท่านประยุทธ์เป็นคนที่ดีนะผมไม่เคยเจอท่านหรือนั่งคุยกับท่านเป็นส่วนตัวนะแต่ ที่เจอผ่านๆฟังจากคนอื่นเนี่ยด้วยจิตใจท่านเนี่ย ก็ท่านเป็นคนที่น่ารัก แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็อยู่กับความเก่งหรือไม่เก่งอะนะ หรือการผู้บริหารที่ดีหรือไม่ดีเราไม่พูดเรื่องส่วนตัวนะ แต่สิ่งที่ท่านทำไม่สำเร็จเนี่ย ก็คือทำให้คนไทยเนี่ยไม่แตกแยกกัน แต่กลับทางกลับมาแตกแยกกันมากขึ้น แล้วในสิ่งที่ท่านบอกท่านต้องป้องกันเนี่ยคือระบบสถาบันเนี่ย ถ้าท่านไปในโรงหนังนะ ถ้าท่านไปดูความรู้สึกของคนไทยวันนี้นะ มันต้องบอกเลยครับว่าผมว่ารัฐบาลเนี่ยดูแลสิ่งนั้นไม่ดี ดูแลสิ่งนั้นไม่ดี งั้นเป็น failure ของรัฐบาลนี้เลย ที่ดูแลสิ่งที่ต้องเป็น จุด จิตใจ ที่ดีของประเทศชาติก็ทำให้มันมีปัญหาได้ สองทำให้คนไทยกันเองเนี่ยถึงเราจะไม่ออกไปทะเลาะกันบนถนน เราจะไม่ออกไป โจมตีกันฆ่ากันอะไรกันบนถนนแต่ท้ายแล้วประเทศไทยเนี่ยแตกแยกยิ่งกว่า8 ปีที่แล้วอีกความรู้สึก แต่ไม่ได้แตกแยกเรื่องสีแล้วนะ แตกแยกเรื่องจนกับรวย แตกแยกเรื่องอำนาจกับคนที่ไม่มีอำนาจ แตกแยกกับ ทหารกับประชาชนแตกแยกกับระบบยุติธรรมกับประชาชน แตกแยกกับพื้นผ้าของสังคมเลยมันฉีกขาดซะจน มันไม่รู้จะมองซ้ายมองขวาไงแล้ว อันนี้เป็น failure ของ8 ปีของท่านนายก ในสายตาของประยุทธ์ จันทร์โอชาหรือคนรอบข้างเนี่ยจะคิดว่าสำเร็จยังไงก็ได้เนี่ย แต่คนรอบข้างต้องรับครับว่า สิ่งที่ควรจะทำมากที่สุด คือนำความสุข ผมจะเป็นนายก ผมจะนำความสุขกลับมาให้คนไทย ไม่ครับ ไม่ครับ อันนี้เป็น failure เป็น failure เราไม่ต้องวัดอะไรมากหรอกครับ วัด failure นี้ด้วยอะไร วัดความล้มเหลวนี้ด้วยอะไรทอม วัดความล้มเหลวนี้ในการที่8 ปีหลังจากท่านมาเป็นนายก8 ปีที่ท่านมีอำนาจเบ็ดเสร็จ8 ปีที่ท่านมีอาวุธยุทธความยุติธรรมอยู่ในมืออยู่ทุกอย่าง สุดแล้วทำให้คนไทย ลืมคุณทักษิณชินวัตรไม่ได้ ไม่ใช่ลืมไม่ได้อย่างเดียวนะ แต่สร้างให้คนที่เคยไม่ชอบทักษิณเนี่ย ยังเปลี่ยนใจอยากเรียกร้องให้ระบอบทักษิณเนี่ยกลับมาบริหารประเทศเลย อันนี้จริงครับอันนี้จริงเราต้องรับความจริง มันเป็นไปได้ยังไง ที่คนที่ ประชาชนหลายคนมองว่าโกงกินประเทศชาติอำนวยให้ครอบครัวตัวเองอย่างงู้นอย่างนี้ ไม่มีประเทศชาติอยู่ สุดท้ายแล้ว เพราะผลงาน8 ปีของรัฐบาลนี้ ทำให้คนพวกนั้นนะอยากให้คนคนนี้ ที่ท่านบอกเองว่าเป็นคนเลวคนร้ายกับประเทศชาติอยากกลับมาบริหารประเทศชาติ ผมบอกทุกคนอยากนะแต่เราต้องรับครับว่าคน เพิ่มขึ้น เนี่ยแหละครับคือ วิธีวัด failure คือทำให้คนเนี่ย เรียกร้องไปอดีต เพราะท่านไม่ได้สร้าง ข้างหน้า หรืออนาคตให้คนไทยเห็นเลย เขาก็เลยมองว่า เมื่อข้างหน้ามันมืด เราไปเอาแสงไฟจากอดีตกลับมาดีกว่า น่าเสียดายครับ ก็ข่าววงในมาแล้วนะ เมื่อวานผมได้ไปเจอ ท่านประยุทธ์ไม่หลุดครับพรุ่งนี้ เราก็จะได้อยู่ต่อ8 ปีแล้วครับ ก็อยู่กับพวกเรา มามีนานี้ จะเอาต่ออีก2 ปีไหมจะเอาต่ออีก4 ปีไหม จะรับเงินเข้ามา300 บาท500 บาทเข้าสารถุงหนึ่ง เพื่อสุดท้ายแล้วก็ ไม้ทอมมานั่งบนอย่างเงี้ย ว่าไม่คืบหน้าสักที คนดีในเมืองไทยมีครับ ผมไม่ได้บอกคนประยุทธ์ประชาไม่ได้เป็นคนดีนะอย่าเข้าใจผมผิดนะผมเชื่อเขาเป็นคนดีในลึกๆเขานะ แต่เราต้องรับครับว่าการบริหารของท่านเนี่ยไม่ได้บริหารด้วย การเป็นผู้นำ แต่บริหารด้วยการเป็นยึดอำนาจ อันนี้ไม่ดี อันนี้ไม่ดีนะ ก็ โอเค แค่นี้พอกันแล้วกันนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะวันนี้นะใครอยากมาดูไร่กัญชาผมที่เพชรเกษมก็มากันนะผมจะเชิญมาดูกันนะครับ ลูกๆเราก็จะออกกันเดือน November นี้แล้วนะ โอเค Happy anniversary to Big Two Happy anniversary to Big Two Happy anniversary to Big Two 8 ปีแล้ว เป็นไง